นี่เรากำลังแอบดูมะขาม แม่สังเกตมาสองสามวันแล้วนะ ตอนกลางวันเนี่ย ถ้ามะขามเขาไม่ปั่นเนี่ย ก็คือที่บ้านเหลืองๆของเขาเนี่ย เขาจะมีผ้าห่มหนึ่งผืน อีแม่ใส่ไว้ให้ อืม สองสามวันนี้เนี่ยก็จะเห็นมะขามนะคะ ลากผ้าห่มออกมาปูนอนข้างนอก เห็นไหม เห็นผ้าห่มอยู่ตรงมุมไหม แล้วก็ตัวมะขาม เขาเป็นแบบกระรอกผู้ดีหรือยังไง เออ นอนแบบว่านอนชมวิวอะไรเงี้ย ก็คือกรงมะขามจะอยู่ใกล้ๆกับหน้าต่างเนาะ อืม เขาก็จะมีแบบ ผ้าห่มมาปูนอนชมวิว แต่ถึงเวลาตอนกลางคืนเขาก็ลากผ้าห่มกลับไปนอนที่นอนเขาเหมือนเดิมนะ เห็นนะ เอาผ้าห่มมาปูนอน แล้วไงล่ะลูก หืม ปูผ้านอนเองเหรอ ฮะ อืม ไงล่ะมะขาม หืม มะขามปูผ้านอนด้วยเหรอ ผ้าห่มเน่าอีกแล้ว แม่เปลี่ยนผืนใหม่ให้ไหม หืม อืม อืม ปูผ้าห่มนอน โอ้ นี่คือแบบว่าสังเกตมาสองสามวันแล้วนะ แต่ว่าถ่ายรูปไม่ได้ ก็เลยวันนี้ถ่ายคลิปเลย มะขาม มะขามเอ้ย อืม อันนี้ก็เป็นบ้าน พักนี้เขาน่าจะผัดขนนะ เพราะว่าอีแม่ขัดบ้านแบบบ้านบ้านโถหมีให้เขาหลายรอบละ อืม ปั่น อืม เป็นยังไง อืม อืม มะขาม คันอีก ลงมาเร็ว ลงมาออกมาเที่ยวไหม ออกมาเที่ยวไหม อืม มา แม่มีปูผ้านอนชมวิวอ่ะ อืม เล่นกิ่งไม้ไป อ๋อ คันเหรอ อืม ขนเหนียวสิ ใช่ไหม ขนเหนียวอีกแล้ว เออ ไป เออ นั่นแหละ ไป ถูถูกิ่งไม้นะ อืม นั่นน่ะ เล่นของเล่นไป อืม ชอบเอาแบบว่า ผลไม้อ่ะ คือจะใส่ชามไว้ให้ใช่ไหม แล้วก็ลากไปกินข้างนอก พอคราวเนี้ยก็เอาแบบตัวเองก็เหนียวอ่ะ เพราะฉะนั้นที่นอนกระรอกนี่คือสำคัญมากๆเลยนะ ไม่งั้นก็คือเน่า อีแม่ก็เลยใช้แบบเป็นโถหมีอย่างนี้ที่มันขัดล้างได้บ่อยๆ แล้วก็จะมีผ้าห่มให้หนึ่งผืน เปลี่ยนให้ อืม ไม่ลงนะ ไม่ลงนะ อืม แม่ไม่กวาดบ้านเลยดูดิเนี่ยหืม อืมไปละ มะขามไม่เข้าห้องครัวออกมาเลย ไม่พูดไม่ฟังอีกแล้วนะ ทำไมไม่มาเล่นกิ่งไม้ไปเล่นบนพื้นทำไมเดี๋ยวไปเก็บนู่นนี่นั่นมั่วมานี่แล้ว อืม มะขามกงเลยอย่างเงี้ยกงกงเร็วๆกงแม่สั่งกง มะขาม กง ต้องให้ดุเร็วๆกง กงไปเลยกงกงขึ้น ขึ้น อืม เร็วๆขึ้นยังอีกยังอีก อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่กลัวเหรอฮะเดี๋ยวนี้แม่ว่าไม่กลัวเหรอฮะ อืมท้าทายท้าทาย เออท้าทายตลอดเดี๋ยวนี้เริ่มไม่ค่อยฟังใช่ไหม อืม เล่นกิ่งไม้ดิ อันตรายไปเล่นบนพื้นน่ะเดี๋ยวอีแม่ไม่เห็นไปเก็บนั่นเก็บนี่ อืมยังยังยังแม่ว่ายังลงอีกกงเลยนะกงเลยอย่างเงี้ย ไปเร็วๆกง ดื้ออีกละกงเดี๋ยวนี้ ไม่ให้เล่นละไปไปไป ชอบโดนดุนะ แต่นี้เนี่ยมีดื้อมั่งมีดื้อมั่งต้องทำเสียงโหดๆ อืม กงเลย เดี๋ยวค่อยนั่งเฝ้าก่อนค่อยเล่นข้างนอกอ่ะ ไปไปกินเม็ดบัวหนุนไป นอนชมวิวต่อก็ได้ไป ดื้อจริง อืมปั่นซะ อืม อืม